ข่าวด่วนครับทุกคน น้ำตาท่วมจอแก้วกันไปเลยครับสำหรับเมื่อวานนี้นะครับ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยร้องไห้ตามอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวสำหรับรายการหมอลำไอดอลเมื่อวานนี้ครับสารภาพมาดีๆใครน้ำตาซึมบ้าง ล่าสุดครับทุกคนเมื่อวานนี้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยได้ไปโอ้โหเรียกได้ว่าถ่ายรายการหมอลำไอดอลคือเทปนี้คือถ่ายกันไว้แล้วแหละ แต่ว่าเพิ่งออกอากาศนะครับพ่อโจผู้สร้างชีวิตใหม่ครับ ในขณะที่น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยขึ้นโชว์พร้อมพี่ๆนะครับ ที่เขาเนี่ยอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ กับเพลงฮอยใจบั้งไฟแสนใช่ไหมครับ หลังจากนั้นครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ย
แล้วก็หล้าก็ขอ
น้องได้ขอบคุณพ่อโจ นะครับ
แล้วก็หล้าก็ขอขอบคุณพ่อเด้อจ้า
แล้วกะลาขอขอบคุณพ่อด้วยจ้าจังหวะนี้นะครับ เสียงอุ๋งอิ๋งคือสั่นแล้วอะเสียงน้องสั่นแล้วแล้วน้องก็น้ำตาคลอร้องไห้ครับ แล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยร้องไห้ตามกันไปเป็นแถวเลยนะครับ แล้วคนในฮอลคนที่ดูน้องอยู่สดๆในรายการยังร้องไห้ตามเลยนะสำหรับเมื่อวานนี้นะครับสำหรับพ่อโจครับผู้สร้างชีวิตใหม่ครับโอ้โหเมื่อคืนนี้ต้องบอกได้ว่าในกลุ่มบ้านฮักพ่อลูกคู่บุญก็คือคุยกันหนักมากในเรื่องนี้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะ รีบไปเลยนะ เดี๋ยวจะเชยนะครับเนาะสำหรับกลุ่มของอุ้มอิ้มข่าวกระแสที่สร้างขึ้นมากับกลุ่มพ่อลูกคู่บุญ พ่อโจอุ๋งอิ๋งนะครับ เข้าไปได้เลยนะ แล้วก็ต้องบอกว่าโอ้โห อุ๋งอิ๋งคือเหมือนน้องได้ระบายออกมาครับเมื่อวานนี้นะครับ เหมือนน้องได้ระบายน้องปล่อยโฮน้องร้องไห้เลย ถ้าใครที่ติดตามชีวิตน้องจริงๆจะรู้ว่า เป็นแบบนี้นะครับทุกคนเนาะพ่อโจเนี่ยก็บอกว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยโอ้โหเป็นเด็กที่ร้องเพลงตามตลาดนัดนะครับ ใส่ชุดนักเรียนร้องเพลงนอนข้างคอกวัวนะครับ กว่าจะมาเจอผมพ่อโจคือพูดแบบนี้พูดแบบไม่อายเลยพูดแบบ เต็มปากเลยว่า ลูกสาวคนนี้แหละที่นะมาเป็นเพชรเม็ดงามให้กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าเมื่อคืนนี้นะครับอ่ะทุกคนเสียน้ำตาไปด้วยเลยนะ ทุกคนในฮอลบอกอุ๋งอิงอุ๋งอิงอุ๋งอิง ทุกคนแบบ
ถ้าใครได้ติดตามชีวิตน้องจริงๆก็ต้องบอกว่าน้อง
นะครับ บอสโจบอกว่าถ้าใครได้ติดตามชีวิตน้องก็จะรู้นะครับ
เป็น ที่สู้ชีวิตมา ก็ต้องขอบคุณบอสโจด้วยจริงๆที่ สร้างชีวิตใหม่ให้กับน้อง
แล้วพี่ซีศิวัฒน์ก็ได้ขอบคุณทางด้านบอสโจนะครับว่าขอบคุณบอสโจนะครับที่สร้างชีวิตใหม่ให้กับน้องนะครับอุ๋งอิงก็คือร้องไห้ใหญ่เลย
จากเด็กที่นอนอยู่ข้างคอกวัว แล้วก็ร้องเพลงตามตลาดนัด
โหทุกคนเมื่อวานนี้คือแบบเอามิมได้ดูน้องร้องไห้แล้วคือเราร้องตามเลยนะ เราน้ำตาซึมเลยเราตื้นตันนะครับนะ เราตื้นตันเลย
ชุดนักเรียน แล้วพอดี
แล้วทางรายการเนี่ยก็เปิดจังหวะที่ซึ้งด้วยนะครับ อันนี้อุ้มอิ่มขออนุญาตพูดเท่าที่ตัวเองได้ดูเนาะ อุ้มอิ่มดูแค่ช่วงนี้จริงๆนะครับ ไม่ได้ดูในช่วงก่อนหน้านี้นะครับเนาะ แต่รู้แค่ว่าอุ๋งอิ๋งร้องไห้ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ น้องร้องไห้ไม่ใช่เรื่องแปลกเลย คือน้องซึ้งในพระคุณของ บอสโจนะครับ น้องซึ้งในพระคุณของบอสโจ แล้วก็ น้องเนี่ย <coughs> ผ่านเรื่องราวมาหลายเรื่องเนาะทุกคน กว่าจะมาถึงทุกวันนี้ขออภัยนะครับ กว่าจะมาถึงทุกวันนี้ครับทุกคนน้องต้องฝ่าฟันอะไรมาเยอะมากๆ และวันนี้เหมือนน้องได้มายืนอยู่ตรงนี้กลางรายการที่รู้สึกว่าโอ้โห เรตติ้งสูงมากๆนะครับ แล้วก็ ด้วยความที่น้องรู้ซึ้งในพระคุณของ พ่อโจนะครับ น้องก็เลยปล่อยโฮร้องไห้ออกมา เพราะฉะนั้นแล้วไม่ใช่เรื่องแปลกเลยที่มันจะเกิดขึ้นนะครับเนาะ โอ้โห ทำเอาเรตติ้งพุ่งเลยนะสำหรับรายการหมอลำไอดอลเมื่อคืนนี้จากที่เรียบเรียบเคียงเคียงมาครับทุกคนสำหรับรายการนี้เนาะซึ่งพออุ๋งอิ๋งเนี่ยได้ไปขึ้นโชว์แล้วมีช็อตที่น้องร้องไห้คือเรตติ้งพุ่งสูงมากๆ แล้วรายการเนี่ยก็คือนำคลิปเนี้ยมาลงเป็นช่วงอุ๋งอิ๋งเลย ช่วงอื่นไม่เอาลงเลยนะครับ เป็นช่วงที่เรตติ้งพุ่งมากๆ และคนเข้าไปดูกันเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับเมื่อวานนี้นะครับก็นะน้องน้องปล่อยโฮด้วยความดีใจครับ ด้วยความภาคภูมิใจที่ไม่คิดไม่ฝันว่าจะมีวันนี้ แล้วก็ไม่คิดไม่ฝันว่าจะมี เอฟ ซี แฟนคลับน้องเนี่ยมา support น้องมากมายขนาดนี้นะครับ จนทำให้อุ๋งอิ๋งมีบ้าน จนทำให้อุ๋งอิ๋งเนี่ยได้ซื้อรถให้กับคุณพ่อคุณแม่นะครับเนาะ แล้วก็อย่างที่บอสโจบอกครับ เด็ก เด็กที่ ทุกคนนึกออกไหมว่าน้องเนี่ยไม่ได้เตรียมรับมือกับกระแสความดังของตัวเอง ไม่ได้เตรียมรับมือกับ เอฟ ซี แฟนคลับที่เยอะขนาดนี้นะครับ น้องเนี่ยก็เลยรู้สึก อุ้มอิมคิดว่ารู้สึกตื้นตัน เกินที่ เกินที่หลายๆคนจะรู้ถึงรู้สึกถึงความรู้สึกนี้นะครับ แต่คิดว่าถ้าเป็นพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ของน้องรู้สึกว่า คือเรารู้สึกตามน้องไปแล้วเราก็ร้องไห้ตามเท่านั้นเองนะครับทุกคน ส่วนคนที่เขาไม่เข้าใจเนี่ย เขาไม่ได้ติดตามน้องเขาก็จะไม่เข้าใจเลยนะครับทุกคน อันเนี้ยเราเราเรา เราก็ปล่อยไปตามนั้น เพราะว่าเขาไม่ได้เข้าใจเขาไม่ได้ติดตามสตอรี่เรื่องราวน้องมาตั้งแต่แรก คนในฮอที่เป็นนางเอกอ่ะใช่คุณต่ายไหมครับ เมื่อวานนี้รู้สึกว่าจะมีผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะที่ร้องไห้ตามน้องเพราะอะไร เพราะถ้าเขาติดตามน้องตั้งแต่แรกเขาจะรู้เลย ว่าอุ๋งอิ๋ง ผ่ากระแสอะไรมาบ้าง ผ่านอะไรมาบ้างนะครับ คือหนึ่งเลยครอบครัวยากจนไม่พอ ต้องมาต้องออกจากโรงเรียนเนาะมาเป็นนักร้อง แล้วก็มาโดนดราม่าหลายเรื่องหลายราวมากๆกว่าจะผ่านมาจุดนี้คือไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับสำหรับเด็กผู้หญิงคนนี้นะครับอ่าเมื่อวานนี้น้องน้องก็ได้มีการร้องเพลง ทุกคนเมื่อวานนี้มีหอบฝันด้วยเนาะแล้วก็หอยใจบั้งไฟแสนใช่ไหมครับ อ่าโอ้โห เสียงดีมากตอนคือหลุดโฟกัสไปก่อน หลุดโฟกัสไปที่การแต่งตัวของอุ๋งอิ๋งเมื่อวานนี้ก่อนสวยมาก มาในชุดนางเอกหมอลำสีแดงนะครับแล้วเรารู้สึกว่าโอ้โหสวยเหลือเกินน้องสวยมากแล้วก็มันคือน้องอะอุ๋งอิ๋งคือเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เพื่อที่จะเป็นนางเอกหมอลำจริงๆนะครับ คิดเหมือนอุ้มอิ้มไหมว่าน้องเกิดมาเพื่อที่จะเป็นนางเอกหมอลำเพื่อที่จะมาสืบสานวัฒนธรรมของหมอลำจริง ๆ น้องเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของคนไทยจริงๆนะครับนะสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอุ้มอิ้มต้องขอชื่นชมว่า ทุกคนไม่อยากดูคลิปนี้แล้วก็คือแบบดูแล้วก็ร้องไห้ตามนะ คือมันรู้สึกว่า คือน้องเป็นคนที่ไม่ได้ปรุงแต่งเลยนะครับ ไม่ได้บีบน้ำตาเลย น้องเป็นคนที่ร้องไห้ออกมาด้วยความ ด้วยความจริงใจนะครับ ด้วยความจริงใจที่แบบเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่อยากจะขอบคุณพ่อผู้สร้างชีวิตใหม่นะครับนะ ทุกคนแบบโอ้โหเสียน้ำตาไปด้วยเลยเนาะตัดช็อตนี้ออกมา คือต้องบอกว่าอุ้มอิ้มได้ดูแค่ช็อตนี้จริงๆนะ คือเราไปดูย้อนหลังมันไม่มีตอนที่น้องร้องอะ่ะ ไม่รู้ว่าที่ไหนใครมีก็คือส่งลิงก์มาได้นะครับ ใครใครมีก็คือส่งลิงก์มาได้ก็คือ เราดูแค่ช็อตนี้จริงๆเรายังร้องไห้คือเป็นช็อตสั้นๆนะครับ แต่เราก็ยังร้องไห้ตามก็นะดีใจนะครับกับความสำเร็จของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยกันแล้วกันนะครับ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มบ้านฮักพ่อลูกคู่บุญนะครับ เดี๋ยวคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะ รีบเข้าเข้ากลุ่มกันเลยนะครับ ตอนนี้คนเข้าไปมากกว่า ห้าร้อย คนแล้วนะครับนะขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆแล้วก็รอ support พ่อลูกนะครับ ก็คือมาลัยที่ได้นะครับ ก็คือจะแบ่งให้ทั้งพ่อโจแล้วก็ทั้งอุ๋งอิ๋งนะครับ คนละครึ่งเนาะเป็นมาลัยบ้านฮักพ่อลูกคู่บุญอุ๋งอิ๋งพ่อโจนะครับนะครับพิมพ์เข้าไปเลยใน Facebook ก็คือเข้าไปในกลุ่มเลยนะ เดี๋ยวแอดมินก็จะอนุมัติเองนะครับนะ ก่อนจากไปคลิปนี้ครับอ่ะอย่าลืมสารภาพมาใครร้องไห้ตามบ้างคอมเมนต์มาคนละหนึ่งคอมเมนต์นะครับ